สวัสดีจ้า วันนี้วันหยุดเราไม่ได้ไปไหนนะคะ อยู่บ้านมาส่องไม้หน้าบ้านกันดีกว่า นี่ มาดูแคคตัสคุณพ่อนะคะ ปลูกไว้สะสมไว้ได้ปีกว่าแล้วจ้า มีเยอะแยะมากมายหลายสายพันธุ์นะคะ หลักๆก็จะมีตระกูลยิมโน พวกยิมโนด่างหรือว่า LB นะคะก็มี แมมนกฮูกก็มีโบลิเวียก็มีดอกสวยนะคะโบลิเวีย แต่ว่าเขาไม่เป็นดอกมา 2-3 เดือนแล้วค่ะ แต่ก่อนเป็นดอกหลายครั้งอยู่นะคะ นี่เรามีเยอะแยะเลยไลทอปเราก็มีนะคะไลทอปต้นเล็กๆ แมมขนนก แมมนกฮูก หรือว่าเป็นลูกกอล์ฟนะคะ ลูกกลมๆ อันนี้ยิมโนด่างนะคะ สีสวยมากนี่ แล้วก็มีแอสโตเราก็มีนะคะแอสโตมี 2-3 ต้นมีไม่เยอะ นี่ แล้วก็มีช้างนะคะ มีแมมขนนก นี่มีมิกกี้เมาส์ก็มีนะคะ แต่ว่ามิกกี้เมาส์เราต้นเล็กๆ นี่ค่ะโลโฟโฟรานะคะอวบน้ำตัวอ้วนๆนะคะแอสโตไฟตัม นี่ มีหลายสายพันธุ์นะคะ มะพร้าวทะเลทรายก็มีอยู่ 2-3 ต้น นะคะ วันหยุดเราก็ส่องไม้ไป ไม้หน้าบ้านเราก็สวยนะ สวยไม่แพ้ใครเลยค่ะ อันนี้เอามาชำไว้นะคะ หน่อมันแตกออกมา เราก็ชำไว้ขยายต่อ นี่สวยๆทั้งนั้นเลย โบลิเวีย อันนี้เป็นยิมโนด่าง นี่นะคะ สวยมากเลย มีหลายสายพันธุ์ หลายตระกูลนะคะ ต้นตระกูลเขา อันนี้ก็เป็นแมม ตระกูลแมมนะคะ แมมขนนก นี่ค่ะ มิกกี้เมาส์ อันนี้เป็นอโลก็มีนะคะ อันนี้ยิมโนด่างสีแดง อโลเขาก็สวยค่ะ มีหลายสี นี่นะคะ โบลิเวียไม่เป็นดอก ช้างเป็นดอกดีเลยค่ะ เป็นดอกบ่อยเลย เสร็จแล้วก็มาดูนี่นะคะ อันนี้เป็นไม้ผลกัน อันนี้เป็น มะม่วงหาวมะนาวโหญี่ปุ่น อันนี้ปลูกได้ 6 เดือนแล้วนะคะกำลังเป็นดอกนี่ จ่อช่อดอกมาแล้วนะคะ2 ดอก อันนี้ตัดกิ่งตัดแต่งกิ่งเข้าไป2 ครั้งนะคะ กิ่งเขายื่นยาวออกมาเยอะ ก็เลย ต้นเขายังไม่สูงค่ะเขาเป็นไม้พุ่มนะคะถ้ากิ่งยืดยาวออกมาเยอะ ต้นเขาก็จะทรงตัวลำบากนะคะก็เลยตัดแต่งกิ่งออก6เดือนนี่เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเขาจะเป็นลูกไหม รออีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาเป็นดอกบานนะคะเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูจ้า นี่นะคะกิ่งเพิ่งตัดไป อันนี้ตัดไปได้2อาทิตย์แห้งแล้วค่ะแล้วก็แตกออกมาใหม่อีก2ช่อ เดี๋ยวถ้ามีเวลานะคะจะลองตอนกิ่งเพราะว่านี่กิ่งเขาเริ่มแก่แล้วค่ะ ต่อกิ่งใส่กิ่งมะม่วงหาวมะนาวโห่ไทยของเรานะคะ น่าจะได้ผลดีเพราะว่าเขาปลูกง่ายค่ะมะม่วงหาวมะนาวโห่ของไทยเรา เอามาเสียบกับของญี่ปุ่นน่าจะได้ผลดีนะคะ เดี๋ยวรอรอบหน้านะคะเดี๋ยวจะลองทำดู